สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า Honda cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ นี่คันนี้สวยๆเลยนะครับ ตัวรถนะครับเป็นรถจดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น นะครับ นี่รถสวยๆนะครับ และสติกเกอร์ลายแข่งนะครับ มาทั้งคันเลย นี่นะฮะเครื่องยนต์สวยนะครับ ไม่มีรอยล้มรอยถลอกเลย ถังสวยไม่มีบุบนะฮะสำหรับคันนี้กุญแจครบสองดอก นะฮะท่อนะครับเป็นโมริวากิเจแปนนะครับคันนี้ ครอบเบาะครอบท้ายแต่งมีมาให้ครบเลยนะฮะ อ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะครับ ติดต่อเซลล์ X เข้ามาได้เลย มีรถเทิร์นมีรถเปลี่ยนนะครับ แจ้งเซลล์ X ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ